เข้าสถานี Banpong ล่าช้าประมาณ 30 นาทีนะครับ ต้นทางจากสถานีบางซื่อ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานี Banpong ที่นี่สถานี Banpong ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานี Banpong ในชานชาลาที่ 2 ขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่ 169 ต้นทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat สุดปลายทางสถานี Yala ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะ
ที่ทำงานไหว ที่ทำงานไหวเยอะไหมฮะ
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานี Banpong ไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีโพธาราม สถานีราชบุรี สถานีปากท่อเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานี Banpong ในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ
แต่ละวัน
นั่นเลยฮะ
แต่ละวันพันเรื่อง
<laughs> ช่วงนี้อะไรแปลกๆเยอะ
ย่อมาตอนที่สั่นนี่อยู่รถใต้ดินเลยจ้ะ
อ๋อโอ้เลิศ
แต่ว่ารถใต้ดินยังรู้สึกไม่เยอะ
ครับ
แต่เพื่อนอะแยกกันแยกกันที่มื้อกลางวันอ้อมลงรถใต้ดินเพื่อนขึ้น BTS BTS นี่สั่นเลย
เคยเห็นภาพเขาแชร์มามี